สวัสดีครับ เรามาติวพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้าง และการบริหารพัสดุภาครัฐกันต่อนะครับ ในส่วนนี้จะพูดถึงการหมวด 2 การมีส่วนร่วมของภาคประชาชนและผู้ประกอบการ ในการป้องกันการทุจริตนะครับ มาตรา 16 ครับ เขาบอกว่าหน่วยงานของรัฐต้องเปิดโอกาสให้ภาคประชาชนเข้ามาสังเกตการณ์ในขั้นตอนต่างๆของการจัดซื้อจัดจ้าง เพื่อให้เกิดความโปร่งใสลดโอกาสการเกิดการทุจริตนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับ ในหมวด 2 เนี่ย เขาจะพูดถึงเกี่ยวกับมาตรา 16 17 18 นะครับ เขาก็จะพูดถึงว่า กลับมาที่ตอนคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ก็คือจะมีที่ผมบอกว่าเรื่องของคณะกรรมการนะครับ ในพรบตัวเนี้ยในหมวด 3 นะครับ ก็คือหมวดถัดไปนะครับ เขาจะพูดถึงเรื่องของคณะกรรมการนะครับ แล้วมันจะมีคณะกรรมการอยู่ชุดหนึ่งครับ เรียกว่าคณะกรรมการคปท.นะครับ ประมาณว่าคณะกรรมการความร่วมมือป้องกันการทุจริตนะครับ คณะกรรมการชุดนี้เนี่ยเขาก็จะออก ก็คือเขาได้อำนาจตามมาตรา 16 17 18 ครับ ก็คือให้หน่วยงานของรัฐนะครับ เปิดโอกาสให้ภาคประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการสังเกตการณ์ในการจัดซื้อจัดจ้างนะครับ มาตรา 17 ครับ ก็คือเขาจะพูดถึงเรื่องข้อตกลงคุณธรรมครับ ข้อตกลงคุณธรรมก็คือเป็นโครงการป้องกันการทุจริตในการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐ หน่วยงานของรัฐและผู้ประกอบการต้องทำข้อตกลงร่วมกันนะครับ โดยที่ว่าสัญญาว่าจะห้ามการทำการทุจริตนะครับ อาจจะพิจารณาในเรื่องของวงเงินของโครงการ มาตรการป้องกันการทุจริต ความเสี่ยงที่อาจจะเกิดการทุจริตนะครับ แล้วก็พูดถึงมาตรา 18 ก็จะพูดถึงข้อตกลงคุณธรรมนะครับ ซึ่งก็จะเป็นในส่วนที่เกี่ยวข้องก็คือเป็นหน่วยงานของรัฐ ผู้เข้ายื่นข้อเสนอหรือผู้ประกอบการนะครับ แล้วก็คือผู้สังเกตการณ์นะครับ แล้วก็นะครับ ตามที่มาตรา 17 18 19 ตัวเนี้ยก็คือมันเหมือนกับว่ามันมีประกาศอยู่ฉบับหนึ่งนะครับ เขาเรียกว่าประกาศของคณะกรรมการความร่วมมือป้องกันการทุจริตนะครับ เขาก็จะพูดประมาณว่าให้หน่วยงานของรัฐจัดซื้อจัดจ้างให้เป็นไปด้วยความถูกต้อง แล้วก็มันจะเป็นในเรื่องของนี่นะครับ คือไอตัวรายละเอียดเนี่ย เขาก็บอกว่า รายละเอียดเนี่ยให้เป็นไปตามที่ประกาศไว้ในราชกิจจานุเบกษาซึ่งท่านอาจจะสามารถเข้าไปค้นหานะครับก็คือว่า ประกาศคณะกรรมการ ความร่วมมือป้องกันการทุจริตเรื่อง มาตรฐานขั้นต่ำในการจัดซื้อจัดจ้างนะครับ ก็ลองเข้าไปเสิร์ชหาดูก็ได้นะครับ โดยส่วนตัวในรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปพูดในตัวพรบอีกทีหนึ่งนะครับ ก็เป็นหมวด2ครับ การมีส่วนร่วมของภาคประชาชนและผู้ประกอบการในการป้องกันทุจริต ตัวนี้นะครับผมพูดเลยว่าอีกหน่อยในอนาคตหมวด2ตัวนี้นะครับ ก็คือจะสำคัญละเกี่ยวกับการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐนะครับเกี่ยวกับหน่วยงานของรัฐนะครับ ซึ่งข้อ16นะครับ มาตรา16นะครับเขาบอกว่า เพื่อให้เกิดความโปร่งใสนะครับ ก็คือ ให้ภาคประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการสังเกตการณ์นะครับในการจัดซื้อจัดจ้าง ของหน่วยงานของรัฐนะครับ แล้วก็ส่วนมาตรา17นะครับ ตัวนี้เขาจะพูดถึงว่า ให้คณะกรรมการคปท.ครับ กลับมาที่คลิปเก่าๆกลับมาที่ย้อนกลับไปนะครับในคลิปก่อนๆหน้านี้นะครับซึ่งผมมองว่าในส่วนของ คณะกรรมการนะครับซึ่งพรบตัวนี้มีคณะกรรมการอยู่5ชุดนะครับ หนึ่งในนั้นคือมีคณะกรรมการคปท.หรือก็คือคณะกรรมการ ป้องกันการทุจริตนะครับ ก็คือ ในพรบตัวเนี้ยเขาได้มอบอำนาจให้กับคณะกรรมการชุดนี้ไว้แล้วนะครับ ซึ่ง คณะกรรมการชุดนี้นะครับอาจกำหนดให้มี การจัดทำข้อตกลงคุณธรรม ตามความ ร่วมมือป้องกันการทุจริตในการจัดซื้อจัดจ้างนะครับ ซึ่งหมายความว่า คณะกรรมการชุดนี้ ต่อไปเนี่ยเขาจะประกาศ เหมือนกับว่าเรียกว่าประกาศคณะกรรมการนโยบายประกาศคณะกรรมการ ป้องกันการทุจริตนะครับ ก็คือออกมาเป็นประกาศโดยที่ประกาศอันนั้นนะบางทีก็อาจจะเป็นในรูปแบบของ ราชกิจจานุเบกษานะครับเขาก็จะบอกว่า ต่อไปนี้ให้หน่วยงานของรัฐ จัดซื้อจัดจ้างโดยที่ถ้าสมมติว่าวงเงินเกิน 1,000 ล้านบาทขึ้นไป คุณต้องจัดทำเป็นข้อตกลงคุณธรรมนะครับ ก็คือข้อตกลงคุณธรรมเนี่ยมันก็จะพูดถึงเรื่องของ การที่หน่วยงานของรัฐจัดซื้อจัดจ้าง ในวงเงินที่เกิน 1,000 ล้านบาทก็คือ ให้มีการทำสัญญา3ฝ่ายนะครับก็คือ ในส่วนของภาครัฐ แล้วก็ร้านค้านะครับร้านค้าที่เราจะจัดซื้อจัดจ้างแล้วก็เป็นภาคประชาชนนะครับก็คือหมายความว่าทั้ง3ฝ่ายเนี่ยก็คือจะทำเป็น หนังสือสัญญาตกลงข้อคุณธรรมนะครับว่าจะไม่ร่วมการจะไม่ทำการทุจริตนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็ข้อ18ครับมาตรา18ครับ ข้อตกลงคุณธรรมตามโครงการความร่วมมือป้องกันการทุจริต ในการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐ ให้ทำเป็นข้อตกลงร่วมกันนะครับ ก็คือตัวเนี้ยข้อ17 18เนี่ยมันก็จะมาขยายความ ก็จะมีของระบบระบบหนึ่งครับเรียกว่าระบบคอร์สนะครับ หรือว่าคอร์สไทยแลนด์นะครับ ก็คือโครงการนี้เนี่ย มันจะอยู่ในประกาศของคณะกรรมการ ป้องกันการทุจริตนะครับก็คือเขาจะบอกว่า ให้หน่วยงานของรัฐ จัดส่งหรือว่าให้มีเจ้าหน้าที่ดูแลเรื่องระบบคอร์สก็คือยกตัวอย่างเช่น สมมติว่าถ้าเป็นหน่วยงานท้องถิ่นจะจัดสร้างอาคารนะครับวงเงินก่อสร้างเกิน5ล้านบาท ก็คือท่านต้องมี คนในหน่วยงานก็คือคีย์ข้อมูลเข้านะเป็นเว็บไซต์ Cost Thailand นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ แล้วก็ส่วนในมาตรา19นะครับมาตรา19ก็จะพูดถึงเรื่องของวงเงินนะครับวงเงินในการ เป็นเขาเรียกว่าเป็นมาตรฐานขั้นต่ำของนโยบายครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะอยู่ใน ประกาศของคณะกรรมการ ป้องกันการทุจริตครับซึ่งวงเงินตัวนี้ก็คือ300ล้านครับ ครับ ซึ่ง ในส่วนนี้นะครับผมขออนุญาตยังไม่พูดนะครับเพราะว่าตอนนี้อยู่ในพรบนะครับ